สวัสดีค่ะ พิงเพียงขอให้เป็นเช่นนั้นเถอะแม่คุณ บิงยกมือภาวนาสาธุการขอให้คอนเสิร์ต BLACKPINK จัดที่ราชมัง คลิปนี้นะคะมาส่องความคิดเห็นชาวเน็ตใต้กระทู้ของสมาชิกหมายเลข 3690711 บนเว็บไซต์พันทิป หัวข้อเรื่องมีความเป็นไปได้ไหมว่าคอนเสิร์ต BLACKPINK จะได้จัดที่ราชมัง เพราะทีมชาติไทยไปใช้สนามอื่นแทนแล้ว พร้อมแนบภาพประกอบที่มีข้อความเขียนระบุ โดยมีใจความสำคัญบอกว่า ทัวร์นาแมตช์นี้ทีมชาติไทยหมดสิทธิ์ลงแตะสนามที่ราชมังคลากีฬาสถานแน่นอน เพราะต้องหลีกทางให้กับศิลปินชื่อดังระดับโลกอย่าง Justin Bieber Maroon 5 และรวมศิลปินจากเกาหลีจัดงานคอนเสิร์ตทำให้ต้องไปใช้สนามม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตแทนสำหรับคอนเสิร์ตของ Justin Bieber จะจัดขึ้นในวันที่ 6 พฤศจิกายน และในวันที่ 10 ธันวาคมก็เป็นคิวของ Maroon 5 ต่อ นอกจากนี้นะคะ ในเดือนมกราคมค่ะยังมีคอนเสิร์ตรวมศิลปินจากเกาหลีด้วย แต่ยังไม่มีการออกข่าวเท่านั้น ดังนั้นค่ะ เกมรอบแรกในวันที่ 26 ธันวาคมที่จะเปิดบ้านพบฟิลิปปินส์และวันที่ 2 มกราคมพบกับกัมพูชา จะใช้สนามราชมังคลาไม่ได้แล้วนะคะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะ ตามประกาศตารางทัวร์คอนเสิร์ต Born Pink World Tour ก็ปักหมุดประเทศไทยถึง 2 วัน ซึ่งก็คือวันที่ 7 มกราคมถึง 8 มกราคมปีหน้าจ้า แน่นอนค่ะว่างานนี้ก็มีแฟนๆนะคะ ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นค่ะ เช่นบอกว่า เป็นไปได้ก็ดีจุคนได้มากขึ้นลุ้นๆขอบคุณคอนเสิร์ตรวมศิลปินเกาหลีเดือนมกราคมด้วยนะ เพราะมีอันนี้ฟุตบอลถึงต้องย้ายไปสนามอื่น BLACKPINK เป็นเดือนมกราคมเหมือนกัน น่าลุ้นมากๆให้ย้ายมา มีความเป็นไปได้นะคะ อยู่ที่ว่า Live Nation เข้าไปจองราชมังคลาให้ BLACKPINK หรือยัง และจองล่วงหน้านานไหม คอน Maroon 5 กับจัสตินรวมถึงคอนรวมเกาหลีอาจจะจองล่วงหน้ามานานมากๆแล้วก็ได้ ถึงได้อะของเรานี่เห็นแต่ข่าวบอกไปขอใช้สนามศุภชลาศัยก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ฟุตบอลเขาหลีกทางไม่ใช่แล้วแน่ๆตอนนี้ และนี่ค่ะก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนจากแฟนๆใต้กระทู้พันทิปหัวข้อเรื่อง มีความเป็นไปได้ไหมว่าคอนเสิร์ต BLACKPINK จะได้จัดที่ราชมังเพราะทีมชาติไทยไปใช้สนามอื่นแทนแล้ว ซึ่งแอดก็ขอหยิบมาแชร์ให้ได้ดูได้ฟังกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ